โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดีนยวได้เติบถือว่อมานแห้งหน่อยนี่อือเดีได้เติบพี่น้องเอ้ยกินอยู่นี่เห็นป่ะฮะไม่คือนวด้พี่น้องเด้อนี่พี่น้องตัวแดงเดักผักป่านยังพี่น้องเอ้ยได้เติบได้พี่น้องเลยเด้อผู้ดีแสดงว่าขอบคุ้วห้องนี้สังหารไม่คือนวลไปขึ้นนี่ซ่าสองร้อยก็โต โอ้พี่น้องออกไปหาเม้งขนุนเด้อมึอนี่หาไตาเม้งขน,นุนเปิดเข้าสิบูเห็นนะไอไตเม้งขน,นุนพี่น้องเอ้ยสีโสมสีมันยังไงติดตามต่อไปเด้อสีผ้าพีผ้าน้องไปด้วยเบิงเม้งขน,นุนไปยังไปสวนเนี่ยฮะเจอกันอยู่ปลาเด้อพี่น้องเด้อพี่นอ ơi, ้องเอ้ยตอยมาจากกุ้งใหม่เด้พี่น้องเอ้ยเด็กมาเบิงเด้อเด็กอายูสีโต กุกเดียวแค่โน <också> ่นแดงนะใส่ตุ๊กต่อไปเด้อนี่พี่น้องกกเราตัวสองตัวก็เอาไปเด้อพี่น้องเริ่มเป็นขนวดฮะจัดการมันหม่มันตอดนอกเอาพี่น้องเลยมากุ๊กหนีมาเห็นเป็นข้านวดนี่นี่พี่น้องนี่เห็นหมดเห็นเนาะพี่น้องเออเนี่ยเนาะจัดการอ่านอีกตัวหนึ่งเห็หน่อยพี่น้อง อ่าเหน็นบ่เออ่าอีกตัวนึงเล้วอะไรพี่น้องเลยยูเทิรอีกตัวนึงแล้วเสียใหม่เหนียวอ่าพี่นอ้องสามโตัวโค้งบางกีนี่เอาไปเลยตัวนึงโอ้ยบินเหรอเอาไปเลยตัวนึงยังสามตนะัวอ่ะสิติกเก็ตสะกระตุกไปโค้งไม้ได้ปะเนี่เด้อยสามตัวยู่ใบเปื่อยนักเกินใบเปื่อยเนาะนี่มันจับอยู่นี่กินอยู่นี่ให้เนาะ ฮะนม่ขนุนเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องตัวแดงๆตัวใสหาต่อไปพี่น้องผอบกุ๊กได้กับเสี่ยพี่น้องเบิึงกุ๊กนั่นได้อฮะพี่น้องกไอ้ผอบกุ๊กอันนี้กุ๊กอันนี้พี่น้องไม่ขนุนมาจับหลายเด้อนี่นี่นบ่นี่อันนี้เป็นกุ๊กเอิญมากุ๊กคาลีเนาะพี่น้องเนาะตัวไม่ขนุนพี่น้องอ่า กูคาลีนี่มิ้งข้นุนจับหลายกูขาแมนเอาอยู่นี่หลายๆเติบเลยอืมให้ใส่เบิ้งในกระปุกเฮ้ยมาพี่หนออืมสีโตกูคาลีนี่มิ้งข้านุนก็มาจับกันพี่น้องเลยฮะใส่กระปุกเข้าไปก่อน่อพี่น้องอีกตัวหนึ่งนี่นี่นี่มิ้งข้านุพี่น้องเอ้อะ หน่อพี่น้องก็ะเดาเตลเลอตัวนี้เทพพี่น้องเด้อบางก๊กกะมีหน่อยบางก๊กกะมีร้าบางก๊ก็อยู่ต่ำอยู่สูงแล้วแต่บางพื้นที่ก๊กใหม่อกันก๊กเปื่อยบามีเมฆขนุนมันกับโปรเตมีเบิดสูก๊กนะพี่น้องเลยมันก็มีก๊อกสมกอกทัวหัวเมฆขนุนมันก็เดือดกันพี่น้องเลยเออบางก๊กมันบปแเสบมันกับโปกินพี่น้องเลยบางก๊อกอันแส็บดีมันก็กินพี่น้องเลยคือคนทำเนาะมีสมมีหวานมีนัว โก้ไรแสบกับโก้งันกินดีอืมของกินเห็ดแสบมันก็คล้ายขาบนะพี่น,อน้องเนาะฉะนั้นถ้าก็หาโก้ได้ที่มันมักจับมักอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยมักมาก,กินเนะาะแต่จังส้ได้ไดายเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่โก้นี่ได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวพี่น้องเอ้ยอืมนี่ได้เติบโก้นี่ถือว่าโก้นี่แม่งข้านุ่กินดีเนาะคือเป็นความโชคดีของเ้าน้ำเนาะ ม้านว่าแต่ซะเออปกติเขาจะได้กกสองสามตัวเขาต้องได้เจ็ดแปดตัวขึ้นไปถือว่ามานแต่ถ,ถ้าเทียบใส่สูปีนี่ถือว่าปีนี่โบอีโบมีได้ยเลยพี่น้องเลยสูปีนี่แม่งขนุนสิมีได้กว่านี่พี่น้องเลยนีปีนี่โบมีสูปีนี่กกหนึ่งเป็นสีเป็นซาบปีนี่โอ้เจ็ดแปดตัวกันอย่างพี่น้องเอ้ยฮะเก็บเต้นนี่ก่อนหอบหลายยอย่ายงไปกกใหม่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลยเห็นไหมเห็เเได้เติบถือว่ามานแห้งไหนปอนเนี่ยอ,อืม ได้เติอพี่น้องเลยสองสี่หกแปดสิบสิบเท่ก็โตนหนึ่งพี่น้องเลยที่ว่าไดตม้าแห้งได้แต่ส้ำไมว่าม่ขนนมันอืดอืสิบเอ็ดสิตัวือว่าม้าได้พี่น้องเลยซั่นอมันกค้งตรงไสใหญ่อย่น่ไม่ก้งตรงใส่เก็บใส่อันนี้ก็ได้พี่น้องเด้อถ้าพี่พาน้องมาเบิ้งไม่ขนนหน่อยแบบนี้ก็พน่อยพวใหญ่พี่น้องนี่พวเอาอยู่พี่น้องนนี่ จำแม่งกูจีพี่น้องเลยร้ายร้ายแม่งขนุนนี่นี่ร้ายพี่น้องเลยอืมร้ายขาดหมดแม่งขนุนนี่จับบอลสองบอลสามโอ้ยมาเก็บแม่งขนุนหน่อยพี่เป็นยังไงอ่ะโอ้ยมาผอมแม่งขนุนใหญ่เด้อเด้พี่น้องขนุนเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อแม่งขนุนเด้อ ตามๆเลยพี่นายนี่โอ้ยงเ้ยตามๆตามๆน่ขนาดนี้กี่บาทขนุนดำขนุนดำขนุนดำตัวนี้โอ้ยจำจุดจีนี่ไปดูขนาด ควรสมควันทำไไลก็มูฮ่าเอยน้กัท้ำเอยน้ำน้ำโอ้ยน้องเอ้ยตเนี้ยเปนสายอยู่ห้องกูได้ใส่เออมาเบิ้งมาเบิ้งได้พี่น้องเน้อเออไล่ได้หล่หน่อยเพื่อนพื่แตัวนี่เฮดให้เบิ่งซื่อนี่ของกูขาของผูใดนี่ เฮ้โว้ี่ของใหใจโว้สเาวันนะาหาน้ายังหักนี่มานเพื่อนนี่ฮาเฮ็ดกับมานาไม่ก็นนวนก็ได้ละนี่เขาเลียนสิอะเรื่องอะไรเรื่องอ้ามือเนผุดสีควายเบิ้งไวาีน้อกเบิง้งสาวันหนะ้ายังหักเป็อนอันของเพื่อนของเพื่อนเด้อของเพื่อนเองอันเด้เดจ็ดซิบกัตัวน้องอันนี้เขาพี้ยยังนับอยู่ ทองเอพี่ถอกแล้วขอเพื่นนี่ได้สีซกับห้ซิบโตเนาะห้าบก็จซิบผู้นีลอยซาโตโอ้ธรรมดาพี่น้อยเอยลยซาดโตเดหลายตัแล้วพี่หน้อยเลยทำนี่พอกินนี่โ้หกินมาจากเบิร์ตคนแล้ต้มใหญ่พี่นยเอยซาโตตัวน้อยบนับด้วพี่น่อยเด้อตัวนี้น้อยนยบนนับนับจะตัวใหญ่ลอยซโตโอ้โหนะเออ โอ้สอนมอีแล้วไปาไวู้ป่ยน่่เอานี่มาเบิข้องเฮาเ่ามาหนาเบิของเฮานี่นี่ของไม่บูยนหาบ12ตเดิซนี่เออสองึ้นห่อยเดบนน่อยพี่น้องเอยซ่าสิบส2งตหาสองตวนี่โอ้กินสองมคนอิ่มยู่นะเออมาเอนี่แมงขนนี่เด้ออันนี้ของเฮาพี่น้องนี่เดีมา ใส่กระซามือของคนออ้าวสีหลายๆหน่อยเบิ่งน้กันเด้ฟีมือาสิมานบอใบที่ดูหอยใบแดงทานใบส่กกับองาจเนีน้ะด่างสีขนุนบว์นาเออบเอขอนาเห็นงานเลยใส่มันหมองออกงานเรนี่ฮะบาดกระตุกนี่ลโอ้ไม่บวนเงซ้ำนี่ยังไ ของเฮานี่ได้รับเจ็ดแปดสิบเพือพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยวันตัวหน่อยร้ายแต่เตะเด้ดิเด้อน,นี่พี่น้องอันนี้ของเฮาพี่น้องนี่เออบุกขาไดน้นดิเด้อโอ้เบิ่งแล้วคือสี่ด้ายคาเกลื่ด้อนี่พี่น้องเลยเออเนี่ยมินข้านวดพี่น้องเลย วิธีการขวานี่แล้วแต่แล้วพี่น้องเด้อผู้ใด้มันสะดวกสบายกับปิดปีกมันบาก่อนกินมันก็ง่ายผู้ใด่ขีดขาดเนี่ยฝ่าวเนี่ยกับห้าปิดพี่น้องเลยนี่กับอันนั้นเด้อโดดกับขวานได้ก็ได้บางโตก็มีไข่แต่บางโตกับโบเมนไข่เด้อเด้อบางโตมันก็เป็นอันไข่มันมันพี่น้องรับใสมันใสมันเนี่ยเห็นมันเป็นดนึงเดือกคือไข่ของโบเมนบางโตเท่านั้นที่มีไข่ นี่ใครมึงก็จะมันม่านแสบพี่น้องเลยอันนี้อันนี้ตัวตัวปิดปีกเลยว่พี่น้องตัวปิดปีกเลยเอาะเอาปี๊กเนา่ยงองย่ะแล้วจะเป็นแบบนี้เด้อตัวมันก็บสีเลาล่าประมาณนี้แหละพี่น้องซ้ำนิ้วมือขอมือเนอะาะซ้ำขอมือนี่แหละตัวมึงกับไงเต๋อเลยพี่น้องขัวนัวนัวเรียนต่โกนสีเห็ดแบบนี้ปนก็ได้ขวัวเดียวเดี๋ยวกินกับแกว้วเดี๋ยวกินดิบๆ เรากินแบบขัวซื้อๆนี ει, ่แหละคือกุญจ ad ีนี่แหละอืมอ pues, ันนี้อันนี้ตัวปิดปีกแล้วเอามารวมกันเหมือนพี่น้องเลยวันขึ้นนีุไปประมาณหาหาเจ้าอันนี้เอามารวมกันเด้อพี่น้องเด้อเออนี่โอ้ขนาดมารวมกันนี่ร้ายขนาดพี่น้องเลยเออของเอือยเพื่อนเด็กแม่เด็กะของเอาเพทัานเด็กปิดปีกอืมปิดเดาเนี่ยยังสิบปนกัน นี่จะว่าเบิ่งนี่ของพี่นี่นะจ๊ะนี่คะแนนนับปอนี่ข้อเมียนจะนับเท่าไหร่จอยหาที่สองนับนับไปเด okay. ิมขอยได้มสิได้ได้หน่อยส่วนใดน้าได้สิว่าปิดตีเอ้าเบิ่งวิธีการปิดตีเพิ่นว่ามีวิธีใช่ไหมเบอร์เบิ่งไหาเพศจังได้นี่พี่น้องนี่หนึ่งนับก่อนเด้อสินับให้พี่น้องเบิ่งผู้ขาสิได้ไลยบ่กเนี่ยจากเนี่ยเบอร์ไม่กระซ่าเนี่ยว่าหูคนนะ เราเอาก็ได็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอีลอยยูนนลอยนะเด็กคงอยู่ข้างๆกันนี่เขาลอลอยซ่าเอาลูกอดองเนาะรอบกันทั้งคนลอยซ่าจะแดงมาเฮานี่บึงลอยกับเจ็ไแปดสิุนาะเจ็ตเลยเนาะสี่ตัวเลยเนาะอับไหลหาตัน่อยบแมนตัวน่อยได้เอานำตตัวใหญ่ นี่นี่โอ้ยตัวน่อยพสองหลจ้ง่อยพวงลายเทนี่ตัน่อยแบบนี้นี่พ่อยิกอัปิดพี่นองขัวแซบมันนกานวดีมันเป็นน้อยนนี่นวดีแบบจุจียนะอันนี้ตัวนี้นอยบอรายเป็นไ้อันน้พี่นองอ่ะแดะขัวกินนอนเดีแต่สาวเดียกแัวแต่วยาวม่พี่นอมึงมาได้ไ้หน่อยบอกเขา ่าพี่น้องเอ้ยนี่เอามาเรียบร้อยกูขานับเรียบร้อยนะสเต็กันูขานี่เท่าไหรฮะเจอโอ้แต่เจ็ดสิบเดเด้อตหน่อย่าได้ตหน่อยเก็บใส่ตังเจ็ดสิบเอ็ดกับข้อม่บุญหาสิบสองพี่ห่อยซสองตตัวใหญ่ข้อใจห่อยประมาณห่อยสิบปลายอร่อยส้าของเขาหลยเดินไปสิบตัวพอผญาสิบสองปอผาสี่สบสอง่สี่สิบสอง สองหมื paid, ่นส hmm. ี่สิบแปดประมาณเออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวร้ายเติมต้องพี่น้องเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยอู้ยี้ขี่ได้ไปต่สะออนพี่น้องเอ้ยเข้าขายอยู่อันนั้นจังไดมวะสิโตัวะตัวพ่านโบแมนเติมไปไม่ขนุอันนี้เลยเขาขายหันประมาณเจ็ดสิบตนี่แหละสามสิบพันตามกว่าซื้อบ้างฮัลเลยโบ่ถึงสามเนาะไม่ไม่คิดหรอไม่ไม่คิดหรอ เราใบยางไปเอาทานใช่ป่ะอู้ยสซ้ำเสียงหน่ะพี่น้องเลยขัวขัวซึบแซ่บพี่นอ้องเลยอลไรกับปนก็ได้กินแบบนี้ก็ได้พี่น้องเลยนี่พี่น้องเลยใช่ของกระญญูนะตอนมันมีปีกมันจะงามนี่ไม่ขนุนพี่น้องไม่ขนุนเออหลายคัะพี่น้องเลยใช่พี่น้อง,ออไ,อง,องไปใก้วมัวนมีมาเองะ อันนี้ตัวโบทันแต่อันนั้นปีมันเอยพีน้องเลยตัวนี้มันกระิมันกิใหญ่เนกันบ่เดินเป็นแนวน่อยใหญ่อยู่เดินเป็นบพเพนห่อยเหา็นใหญ่ขึ้นเป็นเมฆขนุนดำเยองเด้อฮะกัวก่อนจะไหนตัวกตัวใหญ่ตัวสัมาิแหละีเพิ่งเด เด้ยร you know ่วมกันได้หลายเต๋อได้พี่น้องเลยเด้อผู้ดีเซียงก็ขอบขั้วเ้านี่สังฮันมีกระน่นไปขึ้นนี่ซ่าสองลอยกระตุกอันท้ายเป็นอะไรประมาณลอยซี่ปของเลานี่ก็มี้าวเนยระไรลอยซาแล้วก็แม่บุญเนี่ยโอ้หลายเต๋อพี่น้องเลยซ่ามันบ้าลอยซ่าทึ้อะไรอ่ะถือว่าสังฮันมีกระน่นไปร้ายพี่น้องเลยเออเบิ้งขึ้นหน่อยหักร้ายนะค่ะแต่ว่ากันซีบอลเลยอ่ะนวยตัวหนึ่งนี่นะใครมันร้ายได้พี่น้องนี่เนาะมันอาจจะออก ลูกเลยร้ายตัวบเ่เจอหบอแม่นเนาะอ่อจะออกหลายเลยแล้วจะได้มีใครร้อยกว่าหนึ่งตัวแน่นอนสิตัวหน่าจะแพะไ้ไหวอยู่สะออนสะออนพี่น้องเลยฝากในเด้อพี่น้องเด้ดอผู้ใดเขาบ้างารับชมคลิปนี้มากในวิถีชีวิตแบบนี้มากในการทำมาหากินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เออกดติดตามเป็นกำลังใจ ในการเห็ุคลิปตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหนาสีภาพี่น้องไปหาอยู่หากินแน่ไรนั่นโปดติดตามต่อไปเด้อไอคือไหวงคักปัญนพี่น้องเอด้ห่งอห้งาอยู่พี่หนูเปิลน้าพี่น้องเนาะ จำเอาเออยังสิตามน้ำเออไออะไรเีย